ยินดีต้อนรับสู่ NOVELBIZ วันนี้เราจะพาคุณไปดูวิธีสร้างระบบวิเคราะห์ยอดขายรายวันอัตโนมัติด้วย n แปด n จากการดึงข้อมูลจาก Google Sheet ให้ A I วิเคราะห์แนวโน้ม สรุป Top สาม สินค้าขายดี โอกาสที่ควรติดตาม และคาดการณ์ยอดขายเดือนหน้า ปิดท้ายด้วยการส่งรายงานเข้า LINE และอีเมลของคุณทุกเช้า แปด โมงแบบอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำได้ใน Workflow เดียว ถ้าคุณอยากทำให้การติดตามยอดขายง่ายขึ้น และไม่พลาดโอกาสธุรกิจสำคัญ คลิปนี้เหมาะกับคุณสุดๆ เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้างฟอร์ม รายงานสรุปยอดขายสินค้าประจำเดือนขึ้นมาก่อนครับ เพราะฟอร์มนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของระบบทั้งหมด มันจะช่วยให้เรารวบรวมข้อมูลยอดขายจากทุกสาขา แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นไปวิเคราะห์ต่อได้แบบอัตโนมัติ พูดง่ายๆ คือ ฟอร์มนี้จะทำหน้าที่เหมือนประตูเข้าสู่ระบบวิเคราะห์ยอดขายเลยครับ ในขั้นตอนต่อไป เราจะเชื่อมฟอร์มนี้กับ Google Sheet เพื่อให้ข้อมูลที่กรอกเข้ามา ถูกบันทึกและอัปเดตแบบเรียลไทม์ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ n แปด n เพื่อให้ A I วิเคราะห์ยอดขายแต่ละเดือนให้อัตโนมัติครับ เดี๋ยวแอดมินจะมีลิงก์ตัวอย่าง Google Sheet ให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพโครงสร้างข้อมูลก่อนที่เราจะเริ่มทำจริงครับ ต่อไปเราจะเริ่มสร้าง Workflow ใน n แปด n กันครับ เริ่มแรกเลยให้เราเพิ่ม node ที่ชื่อว่า Schedule Trigger เข้ามาก่อนครับ Node ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องการให้ระบบทำงานอัตโนมัติในช่วงเวลาไหน ในตัวอย่างนี้เราจะตั้งเวลาให้ระบบรันทุกเช้า แปด โมงตรง เพื่อให้ส่งรายงานยอดขายประจำวันเข้าไลน์แบบอัตโนมัติครับ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ เรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่า เมื่อเราเพิ่ม node Schedule Trigger เข้ามาแล้ว ในส่วนของ Trigger Interval ให้เลือกเป็น Custom Cron ครับ พอตั้งค่าตรงนี้เสร็จ ต่อมาในส่วนของ Expression ให้เรากำหนดค่าเป็น ศูนย์แปด ดอกจัน สี่ ตัวครับ ตัวเลขชุดนี้จะหมายถึง ให้ระบบทำงานอัตโนมัติ ทุกวันตอน แปด โมงเช้าพอดีครับ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Execute Workflow เพื่อทดสอบการทำงานครับ ต่อไปให้เราเพิ่ม node Google Sheets เพื่อดึงข้อมูลมาให้ A I ช่วยวิเคราะห์นะครับ ให้เราไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Sheet เลือกให้เป็น Get Rows in Sheet นะครับ เข้ามาในหน้านี้แล้ว ในส่วนของ Document เลือกให้เป็นชีตจาก Google Form ที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของชีตเลือกให้เป็นการตอบแบบฟอร์มหนึ่งเป็นชีตที่เราบันทึกข้อมูลไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วกดทดสอบ ระบบก็จะนำข้อมูลที่เราบันทึกไว้มาแสดงในรูปแบบ JSON นะครับ ต่อไปให้เราเพิ่ม node โค้ดเข้ามา เพื่อตรวจสอบข้อมูลขายให้ครบ แปลงเวลามาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วเก็บสินค้า วันที่ เวลา และจำนวนขายลง Array ใหม่ พร้อมใช้วิเคราะห์หรือแสดงผลต่อครับ ทำการเปลี่ยนชื่อ node ให้เรียบร้อย ในช่องของ JavaScript ให้นำสคริปต์ที่เตรียมให้มาใส่ เดี๋ยวแอดมินจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดทดสอบ จะเห็นว่าระบบได้จัดเรียงข้อมูลให้เราใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปให้เราเพิ่ม node โค้ดขึ้นมาอีกอัน เพื่อ generate chart ซึ่งโค้ดนี้จะช่วยสร้างกราฟจากข้อมูลขายของเราทำให้เห็นภาพรวมยอดขายแต่ละวัน หรือแต่ละสินค้าได้ง่ายขึ้นครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อ node ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วในช่อง JavaScript ให้นำโค้ดที่เตรียมไว้ให้ เอามาใส่ในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดทดสอบ จะเห็นว่ามีรายละเอียดการสร้างกราฟออกมาให้เราแล้วนะครับ ต่อไปให้เราเพิ่ม node Basic แอล แอล เอ็ม Chain เข้ามาอีกอัน เพื่อให้ แอล แอล เอ็ม ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลขายของเรา เช่น สรุปยอดขายเด่น แนะนำสินค้าขายดี หรือสร้างข้อความสรุปอัตโนมัติจากข้อมูลครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว ในส่วนของ Source for Prompt User Message เปลี่ยนให้เป็น Define below ในส่วนของ Prompt User Message ให้ใส่ prompt ที่เตรียมไว้ให้ เอามาใส่ในช่องนี้ เดี๋ยวแอดมินจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ต่อไปในส่วนของ Chat Messages is using a chat model เลือกให้เป็น System ในส่วนของ Message ให้นำ prompt ที่เตรียมไว้ให้มาใส่นะครับ ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด Google Gemini Chat Model เข้ามา โหนดนี้จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลขายของเรา และสร้างสรุปอย่างอัจฉริยะแบบเรียลไทม์ครับ เสร็จแล้วให้เราทำการกดทดสอบ Workflow จะเห็นว่า Basic L L M Chain ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่มโหนดโค้ดเข้ามาอีกอัน เพื่อ format Line Message โดยโค้ดนี้จะช่วยจัดรูปแบบข้อความให้สวยงาม อ่านง่าย และพร้อมส่งต่อไปยัง LINE ได้ทันทีครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเปลี่ยนชื่อโหนดให้เรียบร้อย ต่อไปในส่วนของ JavaScript ให้นำสคริปต์ที่เตรียมเอาไว้ มาใส่ รายละเอียดเดียวแอดมินจะใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดทดสอบ จะเห็นว่าระบบได้แสดงรายละเอียด Format Line Message เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่มโหนด H T T P Request เข้ามา เพื่อส่งข้อความผ่าน Line Messaging A P I โดยโหนดนี้จะทำหน้าที่เชื่อมต่อกับ Line และส่งข้อความที่เรา format ไว้ไปหาผู้ใช้งาน หรือกลุ่มเป้าหมายโดยอัตโนมัติครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว ในส่วนของ Method เปลี่ยนจาก get เป็น post ในส่วนของ U R L ให้ใส่ U R L Line Messaging A P I Push Message Endpoint นะครับ ต่อมาในส่วนของ Send Headers ในช่องของ Name ให้ใส่ Content Type และในช่องของ Value ให้ใส่ application slash json เสร็จแล้วให้เราเพิ่มพารามิเตอร์เข้ามาอีกอัน ในช่อง Name ให้ใส่คำว่า authorization และในช่อง values ให้ใส่คำว่า bearer แล้วเคาะสองครั้ง ตามด้วย access token ของ Messaging A P I นะครับ ถ้าเรายังไม่มี Access Token Messaging A P I ให้เราไปที่ developers dot line dot biz แล้วเลือก providers ของเรา แล้วไปที่ Messaging A P I Access Token ของ Messaging A P I จะอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อไปส่วนของ Send Body ในส่วนของ Specify Body เลือกให้เป็น using JSON เสร็จแล้วในส่วนของ JSON ให้ใส่ปีกกาเปิด สอง อัน แล้วใส่คำว่า ดอลลาร์ JSON แล้วก็ใส่ปีกกาปิดอีก สอง อันนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อ node นะครับ ก่อนอื่นให้เราสร้าง U R L ชั่วคราวขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเชื่อมโลกภายนอกเข้ามาหาเครื่องของเรา ซึ่งจะช่วยให้ระบบ LINE เข้าถึง n eight n ที่เรารันอยู่ในเครื่องได้ครับ ไปที่ Command แล้วพิมพ์คำว่า ngrok H T T P ห้าหกเจ็ดแปด แล้วกด Enter เพียงเท่านี้เราก็จะได้ U R L ชั่วคราวแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ Copy U R L ชั่วคราว เอาไปใส่ใน Webhook U R L ที่อยู่ใน Line Developers Messaging A P I นะครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว ในส่วนของ Webhook U R L ให้เราทำการกด Edit แล้วให้เราเอา U R L ที่เราทำการ Copy มา ใส่ก่อนคำว่า Webhook นะครับ เรียบร้อยแล้ว กดอัปเดต ต่อไปเป็นวิธีการเอา User I D ของ Line ซึ่งเราจะใช้รหัสนี้ในการส่งข้อความจากเราไปหาผู้ใช้เฉพาะคน พูดง่ายๆ มันคือที่อยู่ปลายทางของข้อความที่เราจะส่งครับ มาเริ่มกันเลยครับ ให้เราไปที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า webhook มาถึงหน้านี้แล้ว ให้เราเปลี่ยนจาก get เป็น post เสร็จแล้วให้เราทำการ copy U R L เอาไปใส่ใน Line Developers เข้ามาหน้านี้แล้ว มองหา Messaging A P I และก็ส่วนของ Webhook Settings เอาลิงก์ที่เรา Copy มา มาใส่ในช่องนี้ จะเห็นว่ายังมี Error ให้เราทำการ Copy U R L ชั่วคราวของเรามาใส่นะครับ จะเห็นว่า Error หายไปแล้ว ให้เราทำการกดอัปเดต ต่อไปเราจะทำการ Verify ให้เราทำการกดที่ Listen for Test Event แล้วกลับไปหน้า Line Developers ทำการกด Verify เพียงเท่านี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ Line ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราไปที่ห้องแชท Line ของเรา แล้วทดสอบพิมพ์ข้อความเข้ามา จะเห็นว่ามีการส่งข้อมูลเข้ามาหาเราแล้ว ให้เรามองหาคำว่า user I D แล้วทำการ Copy เอาไปใส่ใน Node Format Line Message ของเรานะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วให้เรามองหาคำว่า ส่งกลับ Line แล้วเอา User I D ไปไว้หลัง to นะครับ เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดทดสอบ Workflow เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Workflow อัตโนมัติที่สามารถประมวลผลข้อมูลการขาย สร้างกราฟ วิเคราะห์ด้วย เอ ไอ และส่งสรุปผลไปยัง ไลน์ ได้แบบเรียลไทม์ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถส่งบทวิเคราะห์ไปยังอีเมลของเราได้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เราตัดการเชื่อมต่อ Node Format Line Message ก่อนนะครับ แล้วให้เราทำการเพิ่ม node โค้ดมาอีกอัน เพื่อ format email message โดยโค้ดนี้จะช่วยจัดรูปแบบอีเมลให้เรียบร้อย สวยงาม และพร้อมส่งรายงานหรือสรุปผลให้ผู้รับได้ทันทีครับ เปลี่ยนชื่อ node ให้เรียบร้อย ในช่อง JavaScript ให้นำ JavaScript ที่เตรียมไว้ให้มาใส่ รายละเอียดเดี๋ยวแอดมินใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้กดทดสอบ จะเห็นว่าระบบได้สร้าง Format Email Message ให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเพิ่ม node Gmail เข้ามาอีกอัน เพื่อใช้งานในการส่งอีเมลออกจริงครับ ในส่วนนี้เลือกเป็น Send a message นะครับ ในช่อง To ให้เราใส่อีเมลที่เราต้องการส่งนะครับ เสร็จแล้วให้เราลาก subject ซ้ายมือมาใส่นะครับ ต่อไปในช่อง Message ให้เราลาก H T M L content มาใส่นะครับ ถ้าใครยังไม่ sign in ให้ทำการ sign in ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนของ Client I D และ Client Secret เดี๋ยวแอดมินจะมาสอนเพิ่มเติมนะครับ เรียบร้อยแล้วกดทดสอบ จะเห็นว่ามีการส่งอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Workflow อัตโนมัติ ที่สามารถประมวลผลข้อมูลการขาย สร้างกราฟ วิเคราะห์ด้วย A I และส่งสรุปผลไปยังอีเมลได้แบบเรียลไทม์แล้วนะครับ และนี่ก็คือ Workflow อัตโนมัติของเรา ตั้งแต่ Process Sales Data สร้างกราฟยอดขายด้วย Generate Charts วิเคราะห์ข้อมูลด้วย Basic L L M Chain และ Google Gemini Chat Model ส่งข้อความไปยังผู้ใช้ผ่าน LINE รวมถึงจัดการส่งรายงานผ่านอีเมลด้วย Node Format Email Message และ Gmail เพียงเท่านี้เราก็จะได้ระบบที่สามารถประมวลผลข้อมูล วิเคราะห์ และส่งสรุปให้ผู้รับได้แบบอัตโนมัติ ง่าย สะดวก และช่วยให้การทำงานของเราราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ